สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ ข้างๆผมนี่นี่คือรถใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่คือรถที่หลายๆคนรอคอยครับ นี่คือรถอเนกประสงค์ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี V6 Turbo นะครับ นี่คือตัวแรงมากๆนะครับ คันนี้ก็นั่นคือ Ford Everest Platinum นั่นเองครับ รายละเอียดของตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบคันกันครับ รถคันนี้นะครับเป็นการต่อยอดนะครับขึ้นมาจากตัวที่เป็น Everest รุ่น Wildtrak นะครับก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นล่าสุดนะฮะแต่ว่ารอบนี้ครับเขาจะมาด้วยเครื่องยนต์ใหม่ครับแต่ว่ามันไม่ได้มาแค่เครื่องยนต์ใหม่อย่างเดียวครับมันยังมีอุปกรณ์อีกหลาย ๆ อย่างครับที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่น Stormtrak นะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างเลยฮะ แน่นอนครับหัวใจหลักที่เปลี่ยนไปในรอบนี้ครับก็เป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับนี่คือเครื่องยนต์อันทรงพลังนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เคยอยู่ใน Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับซึ่งก็เป็นรถกระบะแบบ full size ที่ใช้ในอเมริกาครับนั่นก็คือเครื่องยนต์ Diesel ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร Turbo นะครับรอบนี้เขาจะไม่ใช้ bi-turbo เขาจะใช้เป็น single turbo ครับแต่ว่าจะมีระบบแปรผันนะครับที่ควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะสามารถผลิตกำลังนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับและแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร หรือว่าคือเครื่องยนต์เดียวกับตัว Ranger Wildtrak ตัว V6 นั่นเองครับตัวนี้จะใช้เครื่อง หก สูบครับที่จะเป็นรูปตัว V นะครับเอียงเข้าหากันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศานะครับแต่ว่าสุดท้ายครับก็คือจับคู่กับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะครับที่ใช้อยู่บนเกือบทุกรุ่นนะครับที่ใช้อยู่บน Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Mustang นะครับ Everest หรือว่าตัว Ranger Wildtrak อะไรพวกนี้ก็จะใส่มาในเกียร์ชุดเดียวกันเลยฮะในส่วนของกระจังหน้าครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับลายนะครับอาจจะมีความแตกต่างกับตัวที่เป็น Wildtrak หรือว่าจะเป็นตัวไทเทเนียมที่เคยเป็นรุ่นท็อปมาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับดูตามดีไซน์นี้จะเห็นได้ว่าจะมีเป็น grille ครับด้านหน้าที่เป็นขีดขีดแบบนี้ครับแล้วจะมีเส้นสองเส้นนะครับพาดผ่านตัวที่เป็นโลโก้ Ford ไปตรงนี้ และจะมีคำว่า Platinum นะครับนี่เป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาเลยนะครับ Platinum นี้อยู่บนฝากระบะแบบนี้เลยครับไฟหน้ายังเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับสามารถเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้ครับมีระบบ Auto High Beam Follow Me Home อะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ครบถ้วนเลยครับและที่สำคัญครับก็จะมีพวกชุดความปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้าครับซึ่งตัวนี้จะรองรับการใช้งานแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้วยครับ และแน่นอนครับจ่ายเงินมาระดับ สอง ล้านนี้นะครับก็ต้องเพิ่มความหรูหรา ไม่อยากเรียกว่าเพิ่มความหรูหราเลยครับ เรียกว่าเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์สำหรับรถรุ่นนี้ครับ นั่นก็คือคำว่า V6 อยู่ตรงนี้ครับ และมีคำว่า Platinum ตรงนี้ครับ เอาให้รู้กันไปเลยครับว่าคันนี้ สอง ล้านกว่าบาทครับ ยี่สิบ นิ้วมันเล็กไปครับ รอบนี้ใส่มาเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ ตัว Max เป็นลายสีแบบเงาๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่เป็นลายนี้แล้วกันผมไม่อธิบายครับว่ามันเป็นลายกี่ก้านนะครับขี้เกียจนับครับ แต่ว่ายางครับที่รัดมานี่จะใส่เป็นของ Goodyear Territory นะครับ เป็นแบบ Highway Terrain ครับ ตัวไซส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ฮะ ภาพรวมด้านหลังการออกวงออกแบบอะไรก็ยังเหมือนกับตัวที่เป็นรุ่น Wildtrak ปกติเลยนะครับ แต่สิ่งที่ต่างไปแน่นอนครับนี่เลยมีคำว่า Platinum อยู่ตรงนี้ครับ วิ่งตามหลังมารู้ได้ทันทีครับนี่คือรถ PPV ที่ราคา สอง ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่าการออกแบบอื่นๆที่ยังคงให้ประโยชน์ได้ก็คือยังมีเหมือนเดิมว่าไม่ว่าจะเป็นตัวปีกด้านหลังแบบนี้ครับ มีไฟเบรกตัวที่สาม มีปัดน้ำฝนหลังนะครับ มีตราฟอร์ดอยู่ตรงนี้ มีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีแบชครับคำว่า Everest ตรงนั้น แล้วก็จะมีไฟนะครับที่เป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหลังเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้ครบถ้วนฮะ นี่แล้วก็จะมีการกระแทกตรงนี้ไว้ให้ด้วยเวลาขนของขึ้นจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัว bumper นะฮะ แล้วก็ตัดขอบด้านล่างนะครับ ด้วยชุดพลาสติกอีกหนึ่งชุดนะฮะ มีไฟที่เป็นไฟทับทิมนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องมีตัวเซ็นเซอร์เอาไว้ให้ และแน่นอนครับว่าตัวที่เป็นประตูเนี่ยเขาต้องเป็นประตูแบบไฟฟ้าอย่างแน่นอนครับ ผมจะสตาร์ทรถให้ดูครับ ชึบ อุ๊ย เบาะขยับได้ครับ นี่คือระบบ Welcome Seat นะครับ หรือว่าทาง Ford เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ครับ แต่ว่าเรารู้จักกันใน Welcome Seat ครับ มันจะขยับถอยหลังนะครับ เมื่อเราดับเครื่องนะประมาณ สอง นิ้วครับ และจะขยับขึ้นมา มาอยู่ใน position ที่เรานั่งขับได้โดยอัตโนมัติครับ เพื่อให้เราขึ้นลงได้อย่างสะดวกนั่นเองฮะแน่นอนครับ ราคาระดับ สอง ล้านกว่า มันก็ต้องมีเบาะที่เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้ครับ ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มเติมด้วยครับ มันจะเหนือกว่าด้วยการปรับระดับได้ สิบ ทิศทางครับ และไม่ได้เป็นแต่เฉพาะข้างนี้ครับ ด้านที่เป็นคนนั่งครับ เขาก็ให้เป็นเบาะไฟฟ้าแบบเดียวกันแบบนี้มาให้ด้วยเช่นกันครับ เบาะครับนี่มาแบบลายใหม่เลยนะครับ และมีคำว่า Platinum อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห และสัญลักษณ์ Platinum นี่เขาติดเป็นเหมือนแบบ โอ้โห เป็นโลหะมาให้เลยนะ นี่ดูหรูหรานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลาย diamond cut ครับ ตรงที่นั่งก็จะเป็นลายเช่นเดียวกัน ใช้เป็นหนังแท้กับหนังสังเคราะห์ผสมกันไปครับ มีการเดินด้ายสีน้ำตาลเข้าไปนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ อันนี้ว่าหรูนะครับ ดูหรูแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยมีระบบระบายอากาศนะครับ ก็คือมีพัดลมเป่าให้แบบเย็นๆได้ด้วย และเท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้ามันเย็นเกินไปเนี่ย มีระบบอุ่นเบาะให้ด้วย โอ้โห อะไรจะหรูขนาดนั้นนะ คิดดูมันหรูขนาดไหนฮะ มี Memory Seat นะครับ ให้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียวครับ และรอบนี้ครับ เพิ่มความหรูหราด้วย หลังคา panoramic sunroof แบบนี้เลยนะฮะ หรือว่าเราจะเรียกว่า moonroof ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ใหญ่ขนาดนี้เลย ฝาข้างบนก็เปิดได้นะครับ ด้วยระบบอัตโนมัติที่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห สว่างจ้าเลยนะฮะ นี่ปิดก็ได้นะครับ รถแบบนี้มันจะขาดเรื่องแบบนี้ไปได้ยังไงล่ะครับ พวงมาลัยครับก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้ครับ มีการใช้ตกแต่งด้วย piano black ตรงนี้ครับ หนังจับดีกระชับมือครับ ปรับได้ครับขึ้นลงเข้าออกครับนี่ ได้สี่ทิศทางเลยนะฮะหรูๆเลยแบบนี้นะครับ มีปุ่มที่เป็น multifunction นะครับ ควบคุมหน้าจอตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้มากมายครับ และที่สำคัญก็คือตัวนี้จะมี Adaptive Cruise Control ครับ ที่ควบคุมได้จากซ้ายมือตรงนี้เลยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ตัวขายของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ย ออปชันที่เขาเพิ่มมาคือ มีระบบอุ่นพวงมาลัยให้ด้วยฮะ หนาวมากๆใช่ไหมฮะ กดปุ่มปั๊บ พวงมาลัยอุ่นเลยฮะ หน้าจอกลางครับยังยืนยันที่จะใช้แบบขนาด สิบสอง นิ้วระบบสัมผัสนะครับ ใช้งานนู่นนี่นั่นได้มากมายนี่เราเห็นได้เลยฮะ เขาจะมี Navigator มาให้เรียบร้อยนะฮะ ที่ไม่ใช่พิติ๊กนะฮะ ดูกล้องรอบทิศทางได้แบบนี้เลยนะครับ นี่รอบคันแบบด้านหลังอย่างเดียวก็ได้นะฮะ ด้านข้างอย่างเดียวก็ได้นะฮะ ด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้นะฮะ หรือด้านหน้าแบบมุมกว้างๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะต่อพ่วงกับกล้องนะฮะที่เป็นส่วนของพ่วงนะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ ดูรอบคันแบบนี้ได้เลยนะฮะ แต่ที่จะบอกมาเพิ่มเติมก็คือเขาให้มาคู่กับเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะครับ อ่า ดูกันชัดๆว่าตรงนี้เนี่ยเป็น บี แอนด์ โอ นะฮะ รวมทั้งสิ้น สิบสอง ตำแหน่งนะฮะ หรูๆแบบนี้ฟังเพลงสบายๆบนรถได้ตลอดทางเลยครับ และที่สำคัญครับ เขาก็ยังมีหน้าจอออฟโรดครับ ผมกดปุ่มตรงนี้ครับ ปึ้งเข้าไปนี่ มันเป็นระบบออฟโรดขึ้นมาเลยครับ ออฟโรดทำอะไรได้บ้างครับ จะมีเส้นนำทางให้ครับ ถ้าผมหมุนพวงมาลัยปั๊บเนี่ย เห็นไหม หมุนพวงมาลัยปั๊บเส้นมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม ว่ามันกำลังจะเดินทางไปทางไหน เราจะเห็นได้เลยว่าล้อเราจะย่ำไปเส้นตรงไหนได้นะฮะ แล้วก็จะมีรอบทิศทางแบบนี้ แล้วจะมีเปิดปิดปุ่มอันเนี้ยจะมี Diff Lock นะฮะ แล้วก็จะมี Hill Descent Control ตรงนี้ให้ได้ด้วยครับ แล้วก็จะสามารถซูมนะครับ เข้าตำแหน่งตรงไหนก็ได้ เช่นเราอยากจะซูมด้านซ้ายอย่างเดียวนะฮะ นี่ก็ทำให้ดูได้นะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมครับของตัวที่เป็น Ford Everest Platinum ครับ ว่าไปแล้วครับ ก็อย่าให้อาย Ford Ranger ที่เป็นเครื่อง สามพัน V6 นะครับ นี่ก็จะใส่โหมดที่เป็นการขับขี่แบบ สี่ เอ เข้ามาด้วยครับ สี่ เอ คืออะไรครับ ถ้าจะพูดง่ายๆ คือ การขับเคลื่อนแบบ four wheel drive แบบ real time นั่นเองครับ รถคันนี้สามารถขับเคลื่อนได้นะครับ ทั้งแบบ two high นะครับ four high four low นะฮะ นี่คือมาตรฐานของขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ part time ครับ ซึ่งเราจะสั่งให้มันเป็น full time แบบ four high แบบนี้ก็ได้ครับ แต่อันนี้ครับเขาจะเป็นแบบ real time ครับ หมายความว่าเขาจะดูสภาพถนนและการใช้งานครับ เขาจะเลือกขับเคลื่อนให้ได้เลยว่า ตอนนี้ครับจะใช้เป็นแบบ สอง ล้อหรือแบบ สี่ ล้อ ซึ่งการขับเคลื่อนเขาก็จะแบ่งการทำงานได้ครับเดี๋ยวอาจจะเป็นล้อหลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะแบ่งเป็นล้อหลัง เก้าสิบ หน้า สิบ ล้อหลัง แปดสิบ หน้า ยี่สิบ อะไรอย่างนี้ ไปได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยฮะ นี่คือการทำงานของระบบ โฟร์ เอ ของเขาละครับ นอกจากนี้ครับวงแหวนนี้ครับเรายังหมุนเพื่อเลือกตัวโหมดการทำงานได้ด้วยนะฮะ เราจะมาดูว่าเขาทำมีโหมดการทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะหมุนปั๊บปิ้งนี่เข้าไปนะฮะ ตัวนี้คือโหมดปกตินะฮะ หมุนไปอีกนี่เป็นโหมดประหยัดนะครับ นี่เปลี่ยนสีรถเลยเนี่ยครับเป็นกำลังเปลี่ยนระบบขับสี่ด้วยนะ ขับสี่หมายความว่าถ้าโหมดประหยัดเนี่ยมันจะเข้าขับสองอย่างเดียวนะครับ โหมดลากจูงนะฮะ โหมดพ่วงนะฮะนี่จะเปลี่ยนเป็นระบบขับสี่แบบ โฟร์ เอ ให้นะครับ นี่ถ้าเปลี่ยนระบบถนนลื่นนี่มันก็จะเปลี่ยนระบบให้เหมือนกัน โหมดโคลนร่องนะครับ แล้วก็ โหมดทรายนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เวลามันการทำงานนะครับ มันจะเปลี่ยนสถานะการล็อกล้อเนี่ยอย่างเงี้ยโหมดสถานะออฟโรดเนี่ย มันก็จะใส่ diff lock ให้โดยอัตโนมัติที่อยู่บนทรายนะฮะ และมันจะมีการทำงานของตัวพวงมาลัยนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ ความหนืดจะเปลี่ยนไปนะครับ เกียร์ก็จะทำงานแตกต่างกันในแต่ละโหมดด้วยครับ มันจะเลือกการทำงานแบบลากบ้าง หรือว่าขยับเร็วบ้าง สร้าง torque ไปที่ตัวล้อเยอะบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าตัว ระบบจะ กำหนดไว้แบบไหนนะฮะ และอีกระบบนะฮะที่เขาใส่มาในตัวของ Ford Everest Platinum คันนี้นะครับนั่นคือระบบส่องสว่างรอบคันครับ สมมุติว่าเราไปแคมปิ้งครับแล้วเราจะเปิดโซนไหนให้มันมีแสงสว่างให้ได้ครับ เช่นโซนด้านหน้านะครับ หรือว่าโซนด้านข้างรถ ด้านซ้ายด้านขวาหรือโซนด้านหลังครับ หรือจะเปิดรอบคันก็ได้ฮะก็เลือกเอาเลยครับ เวลาไปแคมปิ้งจะได้เห็นพื้นที่แบบสะดวกสะดวกสว่างสว่างจะได้เพิ่มความปลอดภัยได้ด้วยฮะ ส่วนข้อมูลอื่นๆนี่ก็ไม่ต้องน่าคุยกันแล้วนะ เพราะว่าเราเคยไปดูกันหมดแล้วนะครับในตัวของที่เป็น Ford Everest ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Titanium Plus นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นของ Wildtrak นะครับเราดูรอบคันไปหมดแล้ว ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้นสิ่งที่เราพูดไปแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นเรียกว่ารุ่น Wildtrak แล้วกันนะฮะตัวนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ การออกแบบนู่นนี่นั่น การนั่งภายในอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คนจะใช้รุ่นนี้ครับอาจจะต้องทำความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนะครับนั่นก็คือการเรื่องของการเติมน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำมัน Diesel ก็จริงนะฮะและรองรับการใช้งานได้สูงสุดอยู่ถึงที่ บี ยี่สิบ นะฮะแต่สุดท้ายแล้วครับมีสิ่งหนึ่งที่ก็ต้องทำเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเติม AdBlue นะฮะเพราะว่าอะไรครับที่จะต้องทำแบบนี้นะฮะเนื่องจากว่าปีนี้นะครับประเทศไทยได้มีกำหนดมาตรฐานการปล่อยไอเสียของรถ Passenger Car ไว้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องยนต์ Diesel ปกตินะครับที่เป็นระแบบยูโรสี่เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ครับเครื่องยนต์ตัวนี้เลยเป็นเครื่องยนต์แบบมาตรฐานยูโรห้าครับคำถามคือ AdBlue ตัวนี้เนี่ยเติมไปเนี่ยใช้งานได้ขนาดไหนเขาบอกว่าในตัวนี้รองรับได้ทั้งหมด สิบแปด ลิตรนะฮะ สิบแปด ลิตรเนี่ยก็จะใช้งานได้ประมาณสัก แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรครับขึ้นอยู่การใช้งานนะฮะและเติมตัวนี้เนี่ยก็ใช้งบประมาณครับอยู่ที่ถ้า สิบแปด ลิตรครับก็ตกอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับคุณก็ลองคูณเข้าไปครับแต่ถ้าถามว่าคุณไม่เติมตัวนี้ได้ไหมครับก็ได้เหมือนกันครับแต่รถมันจะสตาร์ทไม่ติดครับ ก็ทบทวนคร่าวๆครับว่าดีไซน์เขาเป็นยังไงบ้างนะครับยังเป็นตัวซุ้มล้อแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะกระจกใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีตัวไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับมีกล้องอีกหนึ่งตัวแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับมือจับใช้สีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมระบบ Keyless Entry นะครับตัวกรอบกระจกตรงนี้ใช้เป็นสีดำนะฮะกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เช่นเดิมเลยนะฮะนี่คือมุมมองด้านข้างครับของ Ford Everest Platinum ครับ การออกแบบด้านในครับก็ยังคงเดิมทุกอย่างนะฮะตัวหน้าจอหน้าปัดตรงนี้ก็ยังเป็นแบบดิจิตอลแบบ full เลยนะฮะแล้วก็ยังมีส่วนของตัวช่องแอร์อยู่ตรงนี้ครับมีไฟ ambient light นะครับการตกแต่งตรงนี้เป็น soft touch และ soft touch ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วน hard touch นะครับ hard touch hard touch ครับแล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติตรงนี้มีให้เหมือนเดิมครับมีตัวช่อง Wireless Charge นะครับมีช่อง ยู เอส บี แบบ Type C และ Type A ให้ทั้งสองแบบครับหัวเกียร์แบบ e-shifter นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีปุ่มเอาไว้ทำงานอันนี้ตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับตัดการทำ traction control ครับตัวนี้ตัวช่วยจอดนะครับและนี่คือเปิดกล้องโหมด off road ครับตัวนี้เป็น Drive Mode ครับกับระบบการขับเคลื่อนนะฮะและที่สำคัญครับมีระบบออโต้ให้ด้วยครับแต่ว่าต้องเข้าไปตั้งค่าที่หน้าจอนี้ครับด้านหลังครับก็ยังเป็นทรงเดิมนะฮะมีความหรูหราเหมือนเดิมนะฮะเบาะเป็นทรงเดียวกันครับมีที่เท้าแขนให้ตรงนี้นะฮะเปิดมาตรงนี้มีที่วางแก้วให้นะฮะปิดเข้าไปครับพับขึ้นมานั่งได้สามคนครับมีไฟ ambient light ให้ตรงนู้นครับมีความหรูหรานะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับมีระบบอุ่นเบาะให้เห็นไหมครับสามารถกดเนี่ยจะเพิ่มอุ่นเบาะอะไรพวกนี้ได้นะครับมีปุ่มนะครับที่สามารถบังคับแรงลมตรงนี้ได้นะครับมีช่องไฟฟ้านะครับแบบปลั๊กบ้านครับแบบสี่ร้อยวัตต์ให้ตรงนี้ครับมีช่องที่เป็น ยู เอส บี Type C และ Type A ให้อีกอย่างละหนึ่งช่องครับและที่สำคัญครับมีแอร์อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ นี่ส่องมาตรงๆกับคนนั่งด้านหลังสบายสบายเลยฮะ พับเบาะไปสิครับ พับเบาะเข้าไปเพื่อให้เข้าไปข้างหลังได้ง่ายๆครับ นี่คือเบาะด้านหลังของเขาครับ แล้วเราไปดูอีกทีครับว่าข้างหลังเนี่ยนอกจากจะใหญ่แล้วนะฮะ มันยังพับได้แบบสบายสบายด้วยฮะ พับได้สบายสบายแบบไหนครับ นี่ผมกดปุ่มเลยนะฮะ นี่มันสามารถพับเองได้แบบนี้เลย เป็นแบบไฟฟ้านะเท่ซะไม่มีด้านซ้ายก็ทำได้นะครับ แบบนี้เลย โอ้โห พอพับลงไปนี่ แม่ ใส่จักรยานใหญ่ๆได้สบายๆนะครับ พับลงได้ไม่พอครับ ยังยกขึ้นมาได้อีกด้วยนี่ ออโต้เลยนี่ โอ้โห คุณจะไปยุงวัวดึงเชือกในรุ่นอื่นทำไมครับ มากดไฟฟ้าใช้การง่ายๆแบบนี้บน Everest ดีกว่าครับ แน่นอนครับว่ารถระดับแพลทินัมขนาดนี้ครับ ระบบความปลอดภัยจะน้อยหน้าคนอื่นได้ไง มันก็จะมีตามนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าคุณเคยเห็นอยู่บน Wildtrak แบบไหนนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดเลยฮะ ระบบ Adaptive Cruise Control ครับ เตือนการออกนอกเลนครับ เตือนการชนด้านหน้า ระบบหักหลบเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุอัตโนมัตินู่นนี่นั่นมากมายครับ เยอะแยะไปหมดครับ แล้วก็ระบบพื้นฐานก็ยังมีครบครับ เอ บี เอส อี บี ดี วี เอ Traction Control อะไรพวกนี้ก็ยังมีเยอะแยะมากมายครับ มีอะไรบ้างก็ลองอ่านดูแล้วกันครับ เพราะว่าผมจำได้ไม่หมดจริงๆครับ แหม ไม่เคยจำอะไรได้เลยฮะ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ Ford Everest Platinum เครื่อง สามพัน V6 คันนี้นะครับ แรงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร คันนี้เลยครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าถามว่าแพงกว่าตัวที่เป็น Wildtrak ที่เป็นรุ่นท็อปก่อนหน้านี้คือเท่าไหร่นะครับ แพงกว่าประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ได้เครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ที่หรูหราเพิ่มขึ้นอีกมากมายเนี่ย คุ้มค่าหรือเปล่าผมก็ตอบให้ไม่ได้ครับว่าแต่ละคนครับก็อาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมมาชอบตัวเครื่องยนต์เขาอยู่แล้วนะฮะ เครื่องยนต์ระดับนี้เนี่ยโหใช้งานสนุกแน่นอน เพราะว่าหลังจากที่ได้ลองขับตัว Ranger แล้วเนี่ย สนุกมากจริงๆฮะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้ต้องการแบบเครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้ครับ แค่ขับไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ต้องเลือกอันนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการความสะใจอยากจะลุยให้เต็มที่ครับ เข้าป่าทั้งทีฉันต้องลุยได้สุดๆนะฮะ นี่คือคำตอบนะฮะ พาครอบครัวไปได้ พาลูกๆไปเปิดประสบการณ์กับคุณได้พร้อมกันนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบคันนี้จริงๆครับ อย่าเชื่อเราทุกอย่างครับ ถ้าให้ดีที่สุดครับ คุณควรจะไปที่โชว์รูมของทาง Ford ครับ ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ เขามีสาขาอยู่ทุกจังหวัดนะครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสครับ และที่สำคัญคุณควรจะเอาครอบครัวไปด้วยครับ พาไปนั่งและคุณก็ควรจะลองขับด้วยครับ คุณจะได้รู้เลยครับว่าเงินที่คุณจ่ายไป สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับคุณหรือไม่ครับ และรถคันนี้จะเหมาะสมกับคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการพาชมรอบคัน Ford Everest Platinum รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยนะครับและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบในการพาชมรอบคันแบบนี้นะครับพาลองขับจริงๆนะครับหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ